สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ คู่นี้เป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งเสกสรรกับน้องต้านครปฐมนะครับ ต่อ 3-2 นะครับ เจ้าบ้านนะครับ แซมแพนปอนนะครับ สกอร์อยู่ที่ 0-0 ครับเริ่มต้นเกมครับ เสิร์ฟไปครับแซมจับหนึ่งยกขึ้นมาแพนเอาล้นครับ แต้มแรกจะมาว่าเสกสรรมานะครับ แต้มแรกในเกมนะครับสำหรับ เสกสรรทับทองกับ ต้าบางเลนนะครับหรือว่าต้านครปฐมนะครับ สกอร์อยู่ที่ 1-0 ครับ เสิร์ฟไปครับ แซมเปิดหนึ่งครับยกขึ้นมาแพนตีโอ้ล้น โอ้ต้องแปรข้ามครับโอ้น้องปอนยังอยู่ครับแซมตีครับโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็น เจ้าบ้านฝ่ายได้เสิร์ฟบ้างนะครับ สกอร์อยู่ที่ 0-1 ครับ เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางเสกสรรยังอยู่ครับยกขึ้นไปน้องต้าตีโอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่ 1-0 ครับเสิร์ฟไป เปิดยกขึ้นมาแพนครับตีโอ้ติดเกือบติดเกี่ยวน้องต้าครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นเจ้าบ้านฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับ เป็นน้องปอนนะครับน้องปอนสวนเบนนะครับ จับคู่เฉพาะเกตนะครับรวมตัวเฉพาะเกตนะครับ กับแซมแพนนะครับ โอ้โหตะกร้อฟาวครับลูกนี้ชัดเจนนะครับ แต้มแรกในเกมมาแล้วครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ สกอร์อยู่ที่ 1-1 ครับ 1-1 ครับปอนสวนเบนเสิร์ฟมา ตาเปิดหัวล้นหรือเปล่าครับโอ้ติดเกี่ยวโอ้เอาไม่อยู่ครับสำหรับแซมลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นเสกสรรฝ่ายได้เสิร์ฟครับ ทีมงานบางเลนนะครับ 1-1 ครับเสิร์ฟไปครับ แผนเปิดครับโอ้ต้องลากทำเองครับต้องแปรข้ามยอดครับ โอ้ยังโอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่ 1-1 ครับ เสิร์ฟมาครับตาเปิดหัวครับเสกสรรยกขึ้นไปยกสวยครับ โอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่ 1-1 ครับเสกสรรเสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่ 1-1 ครับ ปอนเสิร์ฟมาครับเสกสรรจับ 1-2 ยกขึ้นไปเจ้าต้าติดเกี่ยวครับ โอ้ยโอ้ โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับเกือบติดเกี่ยว แซมครับลูกนี้ครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์ที่1-1ครับเสิร์ฟไปครับ แผนเปิดครับแซมยกขึ้นมาครับ โอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่1-1ครับเสิร์ฟมาครับตาเปิดหัวครับเสกสรรยกขึ้นไป ตาโอ้ติดเกี่ยวแพนติดเกี่ยวแซมครับแพนตีโอ้ติดเกี่ยวต้าครับเสกสรรยกขึ้นไปเอ้าแซมยังอยู่ครับยกขึ้นไปเจ้าแพนตีโอ้ขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับแพนนะครับ ทีมงานศรีนครินทร์นะครับ ปอนแซมแผนนะครับ เป็นเจ้าแพนนะครับแลกข้ามกับน้องต้านะครับ
หมดเสิร์ฟไป4,000 4,000 แล้วหอมไรฝั่งนี้นะครับ
2-1ครับโอ้โหเจ้าปอนเสิร์ฟดีครับเสกสรรยังอยู่ตีเอาตีเกี่ยวครับปอนยกขึ้นมา โอ้ โหครับเจ้า แพน ตีหัวดีมากครับลูกนี้ครับ
อยู่
ทิ้งห่างเป็น 3-1แล้วครับ
พี่เป็นฝั่งก็สบาย
สกอร์อยู่ที่3-1ครับเสิร์ฟมาครับ ตาเปิดหัวครับเสกสรรยกขึ้นไป โอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
13บอก13เนี่ย ผมถามมาแล้ว
คู่นี้เกม13แต้มไม่เร็วนะครับ
13ใช่ไหม
1-3ครับเสิร์ฟ เอาแพนโอ้โหครับเกือบติดเกี่ยวครับ
ผมเสมอนะ โอ้ย ผมอยู่ฝั่งนั้นไง
สกอร์อยู่ที่3-1ครับ เสิร์ฟมาครับ ตาเปิดหัวครับเสกสรรยกขึ้นไป ติดเกี่ยวแซมครับเจ้าปอนยกขึ้นมาแพนโอ้โหครับ ทิ้งห่างเป็น4-1นะครับเนี่ยครับ เสกสรรทับทองกับ น้องต้านะครับน้องต้าบางเด่นนครปฐมนะครับ สกอร์อยู่ที่4-1ครับเจ้าปอนเสิร์ฟมาครับเสกสรรเปิดหัวครับ ยกขึ้นไปยกล้นครับเจ้าปอนจับหนึ่งครับยกขึ้นไปแซม โอ้โหครับ ยังอยู่ครับยกขึ้นไปเจ้าต้าโอ้โหครับ
พี่เทกละเอียดหน่อยพี่เทก
ถือว่าเจ้าแพนตีไม่ตายครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นทีมงานเสกสรรกับ เจ้าต้าครับฝ่ายได้เสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่1-4ครับเสิร์ฟไปแพนเปิดหัวครับแซมยกขึ้นมาตีเอาตีเกี่ยวเสกสรรครับยกขึ้นไปยกห่างครับเจ้าต้าตีไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ เสกสรรยกผ้านะครับยกห่างไปเยอะครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่4-1ครับ เสิร์ฟโอ้โหเป็นเสิร์ฟครับเสิร์ฟไม่ข้ามมาเจ้าปอนลูกนี้ สกอร์อยู่ที่1-4ครับตามหลังอยู่3แต้มเอาเจ้าปอนเปิดหัวครับแซมยกขึ้นไปเจ้าแพนโอ้โหตีหัวดีมากครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่4-1ครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับเสกสรรเปิด 1-2 ขึ้นไปยกห่างครับ ติดเกี่ยวเจ้าปอนครับเอ้าเจ้าแพนยังอยู่โอ้โหแปรไม่ข้ามลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่อยๆจับไปเลย1-4ครับ
สกอร์อยู่ที่1-4ครับเสิร์ฟไปครับแผนเปิด แซมยกขึ้นไปแมนโอ้โหล้นครับ เจ้าต้าโอ้โห
เอาละไล่มา 2-4 ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ได้มาเป็น2-4ครับ ขานแต้มใหม่นะครับ กรรมการยังไม่ขานแต้มนะครับ สกอร์อยู่ที่2-4ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟโป่งไปครับ แผนเปิดแซมยกขึ้นมาเจ้าแผนตีโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นเจ้าบ้านฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับ คู่นี้เป็นศึกข้ามหัวแปรนะครับ เสกสรรทับทองนะครับกับเจ้าต้านะครับต่อ 3-2นะครับ สกอร์ที่4-2ครับเจ้าปอนเสิร์ฟตัดยอด เสกสรรจับ1ครับ2ตีโอ้โหครับติดโอ้ยังอยู่ครับสำหรับเจ้าแพนครับ แก้ไขครับเสกสรรยกขึ้นไปเจ้า โอ้โหยังอยู่ครับเจ้าปอนยกขึ้นมาตีเอ้าติดเกี่ยวเจ้าต้าครับเจ้าต้าห่างครับโอ้โหต้องแก้ไขครับแผนจับ1 2เจ้าแผนโอ้เสกสรรยังอยู่ครับยกขึ้นไปเจ้าต้าเอาติดเกี่ยวอีกแล้วครับเจ้าปอนยกขึ้นมา โอ้โหครับต้ายังอยู่ครับยกขึ้นไป ตีโอ้
แต้มนี้สนุกครับ
โห จริงๆครับแต้มนี้ครับโอ้โหครับ
แต้มนี้สนุกครับท่านผู้ชมครับ ไม่เสียใจที่เข้ามาดูไลฟ์สดจริงๆนะวันนี้
ยังไม่ได้แต้มนะครับสำหรับแต้มนี้ครับ
วัด เข้าไปกี่บาท
2-4ครับ ยกขึ้นไปยกล้นครับ เสกสรรจับ1 2ตีโอ้โหครับ กรรมการขานลงนะครับลูกนี้ครับตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะครับเป็น3-4นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับ
เอาละ3-4 ครับ
เข้าไปกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เสกสรรเสิร์ฟไปครับ แซมยังอยู่โยกขึ้นมาเจ้าโอ้โหเกือบไม่ข้ามมาลูกนี้ครับ สำหรับใครที่รับชมคลิปแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับ สกอร์อยู่ที่4-3โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามเขาเจ้าปอนครับตรงนี้ครับ3-4ครับ เอาเจ้าแผนเปิดครับแซมยกขึ้นมาครับโอ้ติดเกี่ยวเจ้าต้าครับยกขึ้นไปครับ โอ้ยังอยู่ครับเอาโอ้โหครับเสกสรรจำหนึ่งครับสองขึ้นไปเจ้าต้าเอาโอ้ โห ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทีมงานบางเลนนะครับเสกสรรทับทองนะครับกับเจ้าต้านครปฐมนะครับ สกอร์อยู่ที่4-4ครับ ออกเสิร์ฟไปครับ ยกขึ้นไปโอ้ โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่4-4ครับ เจ้าปอนเสิร์ฟมาครับเจ้าตาเปิดเสกสรรยกขึ้นไปครับ โอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ4-4ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับแซมยังอยู่ครับโยกขึ้นไปยกห่างครับเจ้าแผนยอดครับเอ้าเสกสรรยังอยู่โยกขึ้นไปเจ้าต้ายอดเหมือนกันครับ โอ้โหยังอยู่ครับโอ้โหครับ ติดโอ้โห พลิกขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับทีมงานนครปฐมครับเสกสรรทับทองนะครับกับเจ้าต้านะครับ สกอร์เป็น5-4แล้ว เสิร์ฟไปครับโอ้เจ้าแผนมีอาการครับเจ้า ยก ขึ้นไปครับเจ้าต้าโอ้โหครับทิ้งห่างเป็นสองแต้มแล้วนะครับเป็น7-4แล้วครับ อ๋อ6-4ครับ สกอร์อยู่ที่6-4แล้วนะครับ6-4ครับเสิร์ฟไปครับ ยกขึ้นมาเจ้าแผนโอ้โห แดนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่4-6ครับ เจ้าปอนเสิร์ฟมาครับโอ้ต้ามีอาการครับยกขึ้นไปยังอยู่ครับต้าโอ้ติดเกี่ยวครับปอนยกขึ้นมายกล้นครับเสกสรรยังอยู่ครับยกขึ้นไป ต้าโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
อย่าให้ต้องพี่ไปตีแทนเข้าใจไหม
6-4ครับ แพนเปิดหัวแซมยกขึ้นมาเจ้าแพนปูดติดเกี่ยวเสกสรรครับ ต้องแก้ไขครับปอนเปิดครับแซมยกขึ้นมาเจ้าแพนตีติดเกี่ยวเสกสรรครับยกขึ้นไปเจ้าต้าตีติดโอ้โหทิ้งห่างเป็น7-4แล้วนะครับสำหรับ เสกสรรทับทองนะครับกับเจ้าต้านะครับ สกอร์อยู่ที่7-4ครับเสกสรรเสิร์ฟมาครับ แซมเปิดครับยกขึ้นไปเจ้าแพนตีติดเกี่ยวเจ้าต้าครับเสกสรรยกขึ้นมาเจ้าต้าตีโอ้โหครับทิ้งห่างเป็น8-4แล้วนะครับสำหรับ เสกสรรทับทองกับเจ้าต้าบางเลนนะครับทีมงานนครปฐมนะครับ
ไม่ปักเลยอ่ะวันนี้ไม่ปักเลยอ่ะ
สกอร์อยู่ที่8-4ครับขึ้นนำอยู่4แต้มเอาเจ้าปอนเปิดครับแซมยกขึ้นไปเจ้าแผนตีโอ้โหครับตีออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ สำหรับแพนนะครับตีออกไปเยอะครับทิ้งห่างเป็น9-4แล้วครับ สกอร์อยู่ที่9-4ครับเสกสรรเสิร์ฟมาครับ แซมเปิดยกขึ้นไปเจ้าแพนตีโอ้โหครับ
สวัสดีครับ พื้นนักเรียนไทย สวัสดีนะคุณกับราชสีห์นะ
สกอร์อยู่ที่4-9ครับ เสิร์ฟไปครับ เสกสรรเปิดหนึ่งครับยกขึ้นมาเจ้าต้าตี โอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นเสกสรรทับทองฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับ สกอร์อยู่ที่9-4ครับ เสิร์ฟยอดครับ แซมยังอยู่ยกขึ้นไปเจ้าแพนตีติดเกี่ยวน้องต้าครับยกขึ้นมาเจ้าต้าตีครับโอ้ ครับ ทิ้งห่างเป็น10-4แล้วครับ สกอร์อยู่ที่10-4ครับเสิร์ฟมาครับโอ้ทัดหัวเน็ตครับยกขึ้นไปครับเจ้าแพนต้องแก้ไขครับเสกสรรจับหนึ่งครับสองขึ้นมาครับเจ้าต้าครับโอ้โหครับตีหายครับทิ้งห่างเป็น11-4แล้วนะครับขออีก2แต้มเพื่อปิดแมตช์นะครับสำหรับทีมงานนครปฐมนะครับ เสกสรรทับทองกับ ต้านะครับ น้องโทนี่นะครับทีมชาตินะครับสกอร์อยู่ที่11-4ครับ เสิร์ฟมาครับ แผนเปิดครับแซมยกขึ้นไปเจ้าแผนตีไม่ข้ามครับโอ้โหครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ เสกสรรทับทองกับเจ้าต้านะครับ แต้มเดียวเกมครับแมตช์พอยต์ครั้งที่1ครับ12-4ครับเสกสรรเสิร์ฟมาครับแซมเปิดครับปอนยกขึ้นไปเจ้าแซม โอ้โหตีออกนะครับเป็นตะกร้อเกมนะครับ เสกสรรครับเสกสรรทับทองนะครับกับเจ้าต้านะครับชนะทีมงานเจ้าบ้านศรีนครินทร์64ด้วยสกอร์13-4นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ